เพราะตอนนี้เนี่ยกำลังฮึมฮึมแม่มแม่มกันอยู่ตรงตะกลับตะเข็บชายแดนเนี่ย แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังก่อน เออ บิวก่อนบิวบิวแป๊บหนึ่งบิวแป๊บหนึ่งเออ บิวแป๊บหนึ่งและคนถามว่าเราอยู่ในภาวะอะไร ปัจจุบันเราอยู่ในภาวะสงครามชายแดน ทำไมล่ะเอาก็เราประชุมสภากลาโหมกันไปไงแล้วเราก็มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติกันไปแล้วไงแล้วเราก็มีอัยการศึกเจ็ดจังหวัดตามตะเข็บชายแดนไงแปลว่าเรามีภาวะสงครามจึงมีอัยการศึก เหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวคืออีกนิดเดียวคือไม่ได้ประกาศอัยการศึกทั้งประเทศเท่านั้นเอง แต่ขณะเดียวกันนักการเมืองที่ไหนนายกรัฐมนตรีคนใดก็ไม่มีใครประกาศอัยการศึกทั้งประเทศหรอกทำไมล่ะอืมถ้าเกิดประกาศอัยการศึกทั้งประเทศทหารก็นำทัพนะสิทำไมล่ะก็ทหารสี่หมื่นคนไอ้สี่แสนคนก็ต้องเป็นการแบบว่าถืออำนาจอัยการศึกเวลาอำนาจอัยการศึกเนี่ยใครเป็นคนสูงสุดรู้ไหม ผู้บัญชาการทหารบกเข้าใจยังเอออำนาจอัยการสูงสุดส่วนใหญ่จะอยู่มือของผู้บัญชาการทหารบกทำไมล่ะอ๋อก็ผู้บัญชาการทหารบกมีทหารราบมีทหารสูงมีทหารนั่นมีทหารนี่มีทหารกองบัญชาการเหล่าทัพต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหมกมีหมดเลยอะทัพบกอะทัพบกมีตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายยันสุไหงโกลกอะเพราะฉะนั้นอยู่ทุกที่ไงดังนั้นจึงไม่มีใครให้อำนาจทหารเป็นอำนาจเป็นอำนาจอัยการทั้งประเทศไงก็ให้แค่เจ็ดจังหวัดเจ็ดจังหวัดจัดการให้เสร็จก่อนนึกออกใช่ไหมคะเออตามนั้นแหละค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษตอนสามทุ่ม เหม็นเคลื่อนพลมาทำไรเออ เจ๊อยู่ศรีสะเกษเหรอต่อยต่อยอยู่ศรีสะเกษเหรอต่อยอยู่ศรีสะเกษหรือเปล่าต่อยไม่ได้อยู่ต่อยไม่ได้อยู่ต่อยจะดูโซเชียลแล้วมานั่งบอกดอกเตอร์มัลลิกาไม่ได้นะกูกี้มันคนยุขึ้นอยู่ต่อยอย่าเพิ่งยุนะจ๊ะต่อยอย่าเพิ่งยุไอ้ที่เปิดเพลงมาร์ชกองทัพบกเมื่อกี้กูไม่ได้ยุนะไม่ได้ยุ ไม่ได้ยุค่ะบิวโอเคนะตามนั้นแหละเออตอนนี้เนี่ยเขากำลัง เตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ เตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากทหารเขาไม่พูดมากหรอกอืม มีคนบอกลงมือเถอะค่ะ <laughs> มึงสั่งใครมึงสั่งใคร ลงมือเถอะค่ะมึงสั่งใครอีเจ๊มึงสั่งใคร <laughs> โอ้ยเนาะขนาดนายกรัฐมนตรีสั่งเขายังไม่ลงมือเลยแล้วเธอเป็นใครเจ๊ช้อย แหมช้อยแหมจริงๆเลยขนาดนายกรัฐมนตรีสั่งไปสามรอบแล้วเขายังไม่ลงมือปฏิบัติอะไรเลยแล้วมึงเป็นใครอีเจ๊หลังจากที่ไปยืนร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังอยู่ที่ภูมะเขือเออนั่นแหละหมาหอนเต็มภูมะเขือเลยอ่ะ หมาหอนที่นายกรัฐมนตรีร้องเพลงเออหมาหอนที่ข้างล่างของภูมะเขือเนี่ยเป็นศพของทหารเขมรประมาณแปดร้อยศพหมดเลยอ่ะตอนนี้เขารอจังหวะจะโคนอยู่เออปีกลองมันก็ตีแล้วล่ะรอจังหวะจะโคน รอจังหวะอะไรรอจังหวะเขาตีหัวเข้าบ้านเราก่อนไงแล้วเราก็ตุลุงตึงตุลุงตึงตุลุงตึงถ้าเกิดขาทหารขาดอีกข้างหนึ่งตุลุงตึงตุลุงตึงมึงอย่าว่าอะไรเลยและอีกแป๊บหนึ่งถ้าเกิดมันเอาจรวดหัวปลีอ่ะตะลีบี้ตะลีบี้ข้ามชายแดนเรามาจะเท่านั้นแหละตอนนี้เขาก็เลยขนอพยพขนย้ายบรรดาพี่น้องประชาชนให้ออกมาอยู่ศูนย์อพยพก่อนไงแล้วถ้าเกิดมันสอยจรวดหัวปีตุลุงตุ้งตุลุงตุ้งแล้วก็ลงไปที่สวนกล้วยประชาชนตลังตั้งตะลังตั้งแล้วก็ถ้าเกิดควายตายตัวหนึ่งลุกขึ้นเลยค่ะ เอฟ สิบหก กิฟพินขึ้นเลยค่ะฟิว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 ติ้วติ้วฟิวติ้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 วไปเลยค่ะบ้านฮุนเซนเออไปเลยบ้านฮุนเซนไปบ้านฮุนเซนเลยจ้าสิบห้านาทีกริปพินถึงบ้านฮุนเซนจ้ะแล้วก็สิบห้านาทีกลับมาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงจ้า อืม วาสนาวาสนาอีกแล้ววาสนาอะไรวาสนารายงานว่าอะไรลักษณะพี่วาดไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบก วาสนาไม่ใช่ผู้บัญชาการทหารบกเออมึงจะประเมินรอบข้อไปเลยล่ะกิฟพินขึ้น เอฟ สิบหก ขึ้นลาบค่าไป สามพัน ศพแล้วเนี่ยล่าสุดทหารเขมรเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยแม่ทัพกุ้งล่อไป สามพัน ศพจ้ะอเมริกายืนยันว่า สองพัน ศพจ้ะจนป่านนี้ยังขนศพกลับบ้านไม่ได้เป็นปุ๋ยเฝ้าป่าอยู่นั่นนะจ้ะเออเป็นปุ๋ยเฝ้าเห็ดโคนอยู่ในป่านั่นน่ะประชาชนชาวจังหวัดสุเอยจังหวัดสุรินทร์ชาวจังหวัดศรีสะเกษไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลยอ่ะทำไมล่ะผีเฝ้าป่าเต็มไปหมด สองพัน ศพจ้ะเออศพทหารเขมรเต็มไปหมดเลยเหม็นประเมินอาวุธหนักอาวุธเมาของเราน่ะหนักกว่ามันอีกมันประเมินเราไหมล่ะแต่มันตีหัวเราอย่างเดียวเลยขณะเดียวกันของเขาเนี่ยเรากองบัญชาการเราจะต้องมีการอุ้ยประเมินอะไรล่ะเขาประเมินมาเป็นชาติแล้วเรารู้หมดอยู่แล้วว่าทหารเขมรมันซื้ออะไรมาบ้างเรารู้แต่ขณะเดียวกันมันก็รู้ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่มันไม่รู้ก็คือว่าสิ่งที่มันไม่รู้ก็คือว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างและเราก็ทำให้มันเห็นแล้วแล้วมันไม่กลัวเลยเข้าใจยังทำไมมันไม่กลัวล่ะเพราะคนที่สั่งคือฮุนเซนมันอยู่สบายแต่ไอคนที่ทำคือทหารเขมรใส่รองเท้าแตะวิ่งเข้ามาตะและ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 โดนตะลังตั้งตะลังตั้งตะลังตั้งตายหากันหมดเลยเข้าใจยัง ออกมาทีค่าใช้จ่ายวันละเป็นแสนแสนวันละสามพันล้านนู่นนี่นั่นต่างๆ มึงนั่งหายใจอยู่ทุกวันนี้มึงก็ใช้ค่าใช้จ่ายของภาษีประชาชนเหมือนกันค่ะอีอีฮะจะบอกให้ฮะตะหลวยประชาชนคนไทยเราทุกคนเนี่ยนายกรัฐมนตรีเราทุกคนกินกาแฟทีนึงเนี่ยก็หมดไปเท่าไหร่แล้วเงินเดือนสสเนี่ยเดือนหนึ่งอะแสนสองแสนสามรวมแล้วจ่ายให้สสต่อเดือนน่ะห้าแสนบาทมีคณะบริวารหวานเครือของมันที่ประชาชนจะต้องจ่ายภาษีให้มันอีกแปดคนสสหนึ่งคนมีผู้ช่วยแปดคน สี่คนเป็นปริญญาตรีอีกสี่คนเป็นปริญญาโทคำถามก็คือเราแบกภาษีประชาชนเนี่ยหุ้มห่อไอ้พวกสสเนี่ยเดือนหนึ่งห้าแสนคนเฉพาะค่าข้าวค่าน้ำเนี่ยมันก็แดกไปเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยพันห้าร้อยบาทต่อหนึ่งวันคำถามก็คือนายกรัฐมนตรีเงินเดือนสองแสนบาทแล้วเมียนายกรัฐมนตรีไปไหนแดกกาแฟฟรีอีกคำถามก็คือวันนี้ภาษีประชาชนก็นั่งแบกพวกเรามาเต็มที่เราเป็นประชาชนนั่งหายใจอยู่ในประเทศเราก็ใช้งบประมาณทุกวัน ขณะเดียวกันประเทศชาติบ้านเมืองกำลังมีภัยแผ่นดินกำลังโดนเฉือนไปมึงจะนั่งรอให้มันน่ะมายึดวัดพระแก้วเหรอฮะ ทำไมอ่ะ มึงจะใช้เงินก็ใช้ไปมึงจะใช้อะไรก็ใช้ไปเงินทองกองกายเป็นเรื่องที่ประชาชนหามาได้เคยมีใครเนี่ยเอาเงินภาษีเฉพาะนายกรัฐมนตรีไปนั่งทำรับรบทัพจับศึกไหมก็ไม่ภาษีก็ประชาชนหาใช้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีใครออกมาสั่งการใครมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ไม่ใช่เงินของพ่อแม่โคตรพ่อโคตรแม่พ่อตาแม่ยายผู้บัญชาการทหารบกที่ไหนล่ะที่เอาไปทำสงครามอ่ะแต่ก็เป็นเงินภาษีประชาชนหาได้มาทั้งนั้นอ่ะ ดังนั้นจะใช้อะไรก็ใช้ไปเข้าใจยังดีกว่าสูญเสียแผ่นดินแล้วมึงดูเขมรสิ ประเทศเล็กกันนิดเดียว ประชาชนเมืองก็โง่อีกขอทานก็ครึ่งประเทศ คำถามก็คือทำไมมันไม่กลัวเราเลยอะไรที่มันทำให้มันไม่กลัวเราเลยเพราะว่าเรามัวแต่เป็นสุภาพบุรุษไง เออตามนั้นแหละ จนป่านนี้ประชาชนเขมรยังไม่ตุยสักคนเลย จนป่านนี้ประชาชนเขมรเนี่ยอยู่ดีมีสุขแดกปลากระป๋องประเทศไทยแดกผงชูรสประเทศไทยใช้ภาษีคนไทยเข้าโรงเรียน กินนมฟรีแทนนักเรียนไทยด้วยซ้ำไปคำถามก็คือว่าวันนี้เราเอื้ออารีเข้ามาขนาดไหนเขาเนี่ยไม่เคยสำนึกเลยขณะเดียวกันวันนี้ผู้นำของเขาเนี่ยทำนำพาประเทศของเขาเนี่ยให้มาจุดสุ่มเสี่ยงขณะเดียวกันเราจะยอมมันเหรอเรายอมไม่ได้อยู่แล้วสิยอมเราก็เสียแผ่นดินเสียบ้านหนองจานเสียบ้านหนองจีเสียบ้านหนองยาแก้ว เสียจังหวัดตราด เสียภูม้าภูมะเขือภูช้างภูม้าภูมะเขือเสียอะไรอีกมึงจะเสียอะไรอีกเสียปราสาทตาควายวันนี้เราเสียปราสาทตาควายไปแล้วเรารออะไรรอไอ้วุ้นเส้นตุยรอให้ไอ้วุ้นเส้นมันตุยเนี่ยวันนี้เนี่ยประชาชนตุยไปแล้วสามสิบคนค่ะทหารกับประชาชนไทยตุยไปแล้วสามสิบกว่าเราจะรบทัพจับศึกเอาแผ่นดินของเราคืนมาคำถามก็คือว่ารออะไรรอให้วุ้นเส้นมันตุย รอให้วุ้นเส้นมันตุยประชาชนเราตุยไปเท่าไหร่เราจะตุยไปทุกวันทุกวันขาทหารเราจะโดนโดนขาดไปทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมล่ะปวดหัวกระบาล จะทำอะไรก็ทำไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องทำจะทำอะไรก็ทำไม่ทำเดี๋ยวบรรดาพวกภาคประชาชนก็จะลุกขึ้นมาเองอ่ะเดี๋ยวก็จะมีคนแบบวีระสมกองคิดอีกแปดคนเก้าคนสิบคนเดี๋ยวมึงจะระบึ้งลึ่งระบึ้งลึ่งเดี๋ยวบึ้งลึ่งเดี๋ยวจะรู้สึก